ทำได้ถ้าตั้งสติ
Anybody come and get it for my man.
สวยมาก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel m a n e s a นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป Reaction เพลง LALISA ของ Solo Lisa Blackpink นั่นเอง เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากทุกคน ตื่นเต้นจนลืม format card นะคะทำให้อันนี้เป็น take two สำหรับการเปิดคลิปนี้นะคะ ตอนนี้เมย์ก็ stand by อยู่ใน V Live แล้วก็ Premiere ใน YouTube เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้คือใช้ทั้งหมด 3 เครื่องนะคะ คือตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วลิศก็อยู่ใน V Live คือชัดเจนมากว่าน้องตื่นเต้นมากๆนะคะ เพราะว่ามีอาการสั่นพูดผิดบ่อยมากๆแบบเขินไปเขินมาน่ารักมากแล้วลุควันนี้ก็คือสวยมากสวยมากๆจริงๆนะคะ วันนี้เมย์ก็จะมาทำ reaction ให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรอคอย Solo ตอน 11โมงเช้ากันดีกว่าค่ะ ของเวลาประเทศไทยค่ะทุกคน คือต้องบอกว่าเมย์ก็เป็น reaction มือใหม่ อาจจะไม่ได้เป็นมืออาชีพในการ reaction ขนาดนั้น เราก็ reaction ไปตามธรรมชาติของตัวเองนะคะ แล้ววันนี้เราก็พกอันนี้มาด้วยนะคะ ตอนแรกจะหยิบบงมาแต่ว่าคิดว่าอันนี้ดีกว่า อันนี้คือน้องตุ๊กตาลิซ่าเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือวันนี้น้องจะมาอยู่ข้างๆเมย์ด้วยนะคะ ตื่นเต้นโอ้ยทุกคนตื่นเต้นมากชอบความแบบขวามือแบบเขียนว่าอาหารไทย เป็นภาษาไทย swag แน่นอน แล้วน้องบอกว่าถ้าเต้นยากพอๆกัน แล้วก็ขอให้สนุกกับการแกะท่าโอ้ยแกะไม่ได้ <laughs> ไอ้เมื่อแกะเทนด้วย ตอนนี้ของนาฬิกาเมย์11โมงตรงแล้วนะคะ ตอนนี้นาฬิกาเมย์11โมงตรงแล้วนะ แต่ Solo ยังไม่มานะเขาดาวแล้ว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  ตอนนี้เขาดาวแล้วนะคะโอ้ย พร้อมแล้วไปค่ะ
내 뒷모습만 봐도 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어.
What's my name <laughs> ตอนนี้คือพยายามจำเพลงด้วยนะคะ
머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래. Burn burn burn. 그때 난 네 갈증을 해소할 샴페인. Sip sip 나를 들이켜. 그래도 저 높이 내 body 받들어. Want you to ring the alarm.
สวยมาก
알려 내
ฝ่อมาก
맞춰. Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say la,
ขับรถคือโคตรเท่
listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Baby, get the microphone, put it on speaker.
โค ตรเท่นี่ เป็น
I said I can't hear you,
อ๋อมันเขียนว่า police อะ police อะทุก
so you need to speak up.
คน
Put that shit on stereo, everyone knows malaria.
เป็น detective นะคะ
Protecting like a barrier. Promise there's nothing scarier than me. If anybody coming gonna for my man. Gotta catch a can, gotta be my hand.
สวยมา ก
Bam, bam, bam. Hit after hit, though. Rocks to my wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세 상 에게 알려 내 이름 에다 입 맞 춰.
อุ้ยน้องเก่งมากอะ โพลี่เหรอเขาเรียกว่าอะไรอะโหนเสาอะ
Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen,
นึกถึงตอนน้อง เดบิวต์แรกๆเลยอะตอนขับรถอะ
알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. 누구와도 비교 못해 그래
Ponytail
You can still love me. You need some
มัดรวบขึ้นสูงอะทุกคนสวยมากเก๋มากอันนี้เป็นภาพจำของฝรั่งเลยนะเว้ยที่แบบ
기억해
ประทับใจตอนโคเชล่า
LISA. You gonna see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 no. 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went by the throat. Being the greatest of all time
ชุดไทยทุกคนแล้ว
새까만 이 름의
ลุคสีทองที่เป็นเสื้อดำสวยมาก
LALISA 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 하늘 위 당당해. LALISA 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 저들은 날 원해. LALISA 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 catch me if you can. LALISA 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 LALISA.
Catch me if you can นะ
Say LALISA love me, LALISA love me. Call me LALISA love me, LALISA love me.
เอ้ย ท่านี้ ทำไม่ถูก
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say LALISA love me, LALISA love me. Call me LALISA love me,
เพลงจำง่ายมาก
me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
ทุกคน MV จบแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่คือรอบแรกฟังแล้วคือรู้สึกติดหูมาก ติดหูมากจริงๆ ไม่ได้แบบตึ้ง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 มากเกินไปแบบโยกได้อะไม่ได้แบบไอ้นั่นมากเกินไป แต่เมย์รู้สึกถึงความเป็นลิทมากแล้วเมย์ชอบกิมมิคตรงไหนที่สุดวะชอบตอนมันเป็น turn เป็นสีทองอะแล้วเป็นชุดไทยคือน้องเจ๋งมากคือแบบน้องเอาความเป็นไทย represent ตัวเองอย่างเงี้ยว่าตัวเองเป็นชนชาติไทยอะเข้าไปใน MV ด้วยเข้าไปในตัวเพลงด้วยคือเก๋มากแล้วแบบสวยมากถ้าทั้งหมดเลยนะ ที่ดูแบบคร่าวๆรวดเร็วเนี่ยเมย์ชอบลุคที่เป็นตอนสีทองอะหลังจากชุดไทยมันจะเป็นเสื้อสีดำอะแล้วก็ผมม้วนๆตอนแรกวันนี้เมย์อยากทำทรงผมทรงนั้นมากเมย์ชอบมากแต่ว่าเมย์ทำไม่เป็นแล้วคือแบบน้องทำสวยมากคือแบบแล้วลุคนั้นเก๋มากลุคนั้นคือดีมากเป็นท่อนแรปนะคะทุกคนแต่เท่าที่ดูจังหวะจำง่ายท่าเต้นเต้นตามได้ไม่ยากจริงๆสมแล้วที่น้องพูดไว้ว่าอยากให้ทุกคนสนุกกับการแกะท่าแล้วก็เต้นตามหวังว่าจะมีคนเต้นเพลงนี้กันเยอะๆนะคะทำคลิปกันออกมาเยอะๆเดี๋ยวเมย์ชวนเพื่อนเมย์ทำดีกว่า เพราะว่าเพื่อนเมย์เป็นครูสอนเต้นนะคะเดี๋ยวเมย์ลองติดต่อเพื่อนไปดีกว่า เผื่อเพื่อนว่างท่าเต้นอ่ะมันเต้นไม่ยากหลักๆคือทุกคนต้องทำท่านี้แล้วค่ะ U L A นะคะ L A นะคะเหมือนจะเป็นอย่างนี้ปะอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยก็เป็นอย่างเงี้ย เต้นตามได้ตั้งแต่ท่อนแรกก็คือแบบโคตรสแวกโคตรดีอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราจะคอหาเพื่อนเราอยากให้เพื่อนเต้นตามเวลาที่เราแบบมีการแกะท่ามีการเต้นมีการแบบลงอะไรที่เกี่ยวกับน้องไปเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ reach น้องอ่ะยิ่งขึ้นมากขึ้นไปอีกนะคะแล้วมันก็แบบจะส่งน้องเข้าใจเราว่ายิ่งเข้าไปอีกแป๊บนึงคอหาเพื่อนก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอเคโอเค
มีคนเยอะมาก เดี๋ยวดูสิว่า
อันนี้คือเพื่อนเมย์นะทุกคนชื่อว่ากล้วยนั่นเอง
อย่าเพิ่งพูดยังไง ยังไงคุณเมย์ยังไงคุณเมย์
<laughs> คุณกล้วยค่ะเห็นท่าเต้นหรือยัง
เห็นแค่นิดเดียวก็เห็นอยู่แต่เห็นไม่เยอะนะคะ
เฮ้ยแต่ว่าติดตาอยู่นะแบบคิดว่าเต้นง่ายมากเพราะฉะนั้นแกะค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาถ่ายเลย <laughs> พรุ่งนี้มาถ่ายเลยเดี๋ยวดิฉันแต่งหน้าให้แล้วก็เดี๋ยวถ่ายให้ <laughs> ไม่เดี๋ยววันพรุ่งนี้มันจะมี stage วันนี้ก็คือแบบดู MV วนไปปั่นวิววนไปแล้วก็แกะท่าแบบ LA ไปก่อนอะไรอย่างงี้
เต้นได้หรือยังบางคนทำมือ LA ได้หรือยัง
ทำได้ถ้าตั้งสติ ตอนนี้เพื่อนเมย์ก็ อยู่กับญาติๆอยู่กับครอบครัวนะคะก็เลย reaction กันอยู่เหมือนกันประมาณนั้นเราก็เลยแบบโทรไปกวนนิดนึงเพราะว่านึกขึ้นได้แบบน้องก็พูดอยู่ว่าอยากให้ทุกคนสนุกกับการแกะท่าเราก็เลยอ่ะได้เพื่อนเราเป็นนักเต้นกันเราก็ให้เพื่อนแกะเลยจ้าแล้วก็ทำคลิปมาเลยเดี๋ยวเราจัดการให้นะคะตอนนี้27นาทีคนดูไป6.3 ล้านแล้วอ่ะ
6.3 ล้านหัวเร็วมาก
6.3 ล้านแล้ว
ถ้างั้นสรุปเรานัดกันยังไงนะ
วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ก็คือไหนๆก็คือดู MV ทั้งวันแล้วแกะท่าเท่าที่เห็นก่อนเดี๋ยววันพรุ่งนี้น้องจะขึ้น stage ตอนประมาณ11ไม่เกิน 11 โมงเช้าของไทยเดี๋ยวเปิดให้ดูตอนที่เราเจอกันแล้วก็แกะเลย2ชั่วโมงแล้วถ่ายเลย
ทำไมมัน challenge ตัวเองขนาดนี้วะ
อู้แต่ฉันประทับใจ V Live มากน้องดูเลิ่กลั่กมากอ่ะน้องแบบตื่นเต้น
มัน เต้น
ตื่นเต้นแบบชัดมากอ่ะฉันแบบโอ้ยเอ็นดูน่ารักจังเลย
โอเคเอาเป็นว่าดิวของเราก็คือพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการแต่งหน้าที่เมย์จะแต่งให้กล้วยให้ออกมาเป็นลิซ่านั้น
เธออย่าคาดหวังกับเรามากได้ไหมเราก็กดดันแล้วเนี่ย
ไม่แต่งหน้าอาจจะดีแต่ว่าหนังแต่ว่าเบ้าหน้าไม่ค่อยได้ไม่รู้จะอ่อกมาขนาดไหนเดี๋ยวไว้ดูกัน
ไม ได้ มันได้ อ่า
กับแกะท่าใช่ปะ
ใช่แกะท่าวันนี้แกะเท่าที่ได้ก่อนแต่ pole dance ไม่ต้องแกะนะพอดีว่าไม่มี pole dance ให้ใส่
ก็เมื่อกี้บอกข้างในไปแล้วว่าเสาไฟฟ้าก็ได้ใช่ไหม
ไม่มี
รอติดตามนะคะว่าผลงานจะออกมาเป็นยังไงในช่อง MAYNESSA ค่ะ
แล้วก็ในช่องบานาสด้วยนะคะ เราก็จะบังคับให้บานาสลงคลิปเต้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามช่องบานัสเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็ description box เราก็ใส่ลิงก์ไว้ให้ ทุกคนจะได้ง่ายต่อการกดไปกด subscribe กันไว้นะคะ จะได้ติดตามกันแบบง่ายๆค่ะ โอเค บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ 10โมงจ้า บาย สมแล้วที่เป็นลลิสา นี่คือลลิสาจริงๆ แล้วก็เป็นคนแรกและคนเดียวด้วยมั้งที่ใช้ชื่อเพลงเป็นชื่อของตัวเองนะคะ มีความเก๋มาก ตอนนี้ทุกคนจะต้องแบบท่านี้กันได้แบบทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะคะ จะบอกว่าไงดีอะเมย์ภูมิใจกับลิศมากจริงๆ เมย์รู้สึกแบบขอบคุณน้องด้วยอะขอบคุณที่น้องพยายามอย่างหนักตั้งแต่เด็ก ขอบคุณครอบครัวของน้องที่สนับสนุนน้องอย่างดีมาโดยตลอด แล้วก็ขอบคุณน้องแบบมากๆจริง ๆ ที่มุ่งมั่นอะอดทนทำตามความฝันของตัวเอง จนดังระดับโลกขนาดนี้ทุกคน คือแบบเมย์ไม่รู้ว่าตอนเด็กๆน้องจะเจออะไรบ้าง อะไรยังไงบ้าง แต่อย่างเมย์อย่างเงี้ย ไม่ว่าเมย์อยากจะทำอะไรหรือคิดอะไรใหญ่ก็ตาม มันจะมีคนรอบข้างบางคนแหละที่บอกว่าโหคิดใหญ่ไปไหม คิดใหญ่ขนาดนั้นจะทำได้หรอ แบบมันเป็นไปไม่ได้เลยนู่นนี่นั่น แล้วตัวเมย์เองเนี่ยยอมรับเลยว่าเก็บคำพูดของอื่นมาใส่ใจ แล้วก็ไม่พยายามสู้เองอะทุกคนมันเลยทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างที่เมย์เคยฝันตอนเด็กๆเคยอยากทำตอนเด็ก ๆ มันหายไปอะแล้วพอมาเห็นน้องอะน้องทำได้อะถึงแม้ว่าน้องจะเป็นคนไทยอะเมย์กลับแบบขอบคุณที่พยายามขนาดนี้อะคือความพยายามของน้องอะทำให้ตัวเมย์เองอะหันกลับมารักตัวเองมากขึ้น พยายามมากขึ้นจริง ๆ นะ ไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ตามอย่างตอนนี้เมย์รัก YouTube ของตัวเองมาก รักสิ่งที่ตัวเองทำอยู่มากๆ มันมีช่วงเวลาที่ท้อเยอะมากทุกคน เมย์ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในที่ผ่านมา แต่การเห็นน้องการมองน้องอะ่ะ มันทำให้เมย์ย้อนกลับมาหาตัวเองทุกครั้งเลยว่า น้องยังทำได้อะ่ะ นี่คือตัวแทนของความพยายามที่สุดอะ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำได้ใน way ของเราเหมือนกันนะตอนนี้เราตั้งใจทำสิ่งนี้ เราก็จะทำให้มันดีที่สุดวันหนึ่งอะ่ะ มันก็อาจจะเป็นจังหวะชีวิตของเราบ้างก็ได้ แล้วก็อยากจะบอกลิศว่าขอบคุณที่อดทน ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหนักต้องห่างบ้านห่างแม่ห่างครอบครัวขนาดไหน ขอบคุณที่พยายามขนาดนี้จริง ๆ เพื่อความฝันของตัวเอง แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอีกหลาย ๆ คนรวมถึงตัวเมย์ด้วย จริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าน้องเป็นคนไทยเว้ยแล้วเมย์ถึงชอบ แต่ว่าเมย์อะชอบตั้งแต่ก่อนที่น้องจะเดบิวต์ที่มันมีคลิปเต้นออกมา คือเมย์ชอบดูคนเต้นมากๆ แล้วเวลาเมย์ชอบวงไหนสักวงหนึ่งอะไรเงี้ยหรือติดตามวงไหนสักวงหนึ่งเมย์จะชอบมองไปที่คนที่เต้นเด่นที่สุดเป็นประจำ มันก็เลยไม่แปลกที่เมย์จะถูกลิสสะกดได้แบบง่ายดายมากๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นตอนน้องเต้นตอนเพลง Turn Up Music อะก็ติดตามเพจตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ ก็คือตามมาโดยตลอด แล้วก็รอคอยที่จะเห็นน้องเดบิวต์จนวันนี้ มันสุดยอดมากๆ เพราะน้องไปได้ สุดมากจริงๆ เราไม่เชื่อว่าน้องไปได้ไกลมากกว่านี้อีก ฝากทุกคนช่วยกัน support น้องสนับสนุนน้องกันต่อไปด้วยนะคะ เมย์ก็จะเป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนน้องเท่าที่กำลังของเมย์จะไหวนะคะ แล้วเมย์อยากพูดอันนึงมากเลย คือพวกเราโดนลิดแกงหนักมาก ชุดแดงอยู่ไหนคะ ไม่เห็นมีชุดแดงเลยค่ะแม่ ลิดแกงหนักมากชุดแดงไม่มีนะคะทุกคนก็เป็นแค่ชุด title รูปอย่างเดียวใน MV ไม่มีชุดแดงเลยจ้ะแม่ <laughs> พีคมากอันนี้ฮามากจริงนั่นแหละค่ะ ก็เป็นความกิมมิกอย่างน้อยก็ได้ทำแบบภาพ title แล้วกันนะคะ ใน MV เมย์ว่ามันต้องมีคนไปตัดชุดอีกเยอะแยะมากมายแน่นอนเลยสำหรับลุคไหนเด็ดมากที่สุดเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ จะได้แบบแชร์เนาะว่าแต่ละคนชอบลุคไหนเมย์ว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน แต่สรุปโดยรวมก็คือสวยทุกลุคแต่ว่าชอบลุคไหนมากกว่ากันแค่นั้นเองนะจ๊ะฝากทุกคนไปปั่นวิวแล้วก็สนับสนุนน้องกันเยอะๆด้วยนะคะ ใครอยากได้อัลบั้มก็อย่าลืมไปกดกันไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังกดได้ไหมแต่ยังไงก็อย่าลืมไปปั่นวิวกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับนี้ขอตัวไปก่อน ถ้าเกิดวันนี้ reaction ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ